สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Dead by Daylight นะครับ วันนี้จะพาน้องเม็กโทมัสมาจู้ผีกัน ปั่นไฟก่อนเลยอันดับแรก รู้สึกว่าเราจะเกิดกัน 3-4 คนนะ อีกคนนึงน่าจะไปเกิดแยก แล้วปั่นไฟอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ ฆาตกรมา แล้วเจอเนเมซิส เนเมซิส เขาไล่ใคร ไล่ใครไม่รู้ที่รู้คือผมจะเนียนปั่นต่อ ไปไหนละ ไปไหนละไม่แล้ว แต่ผมจะเนียนปั่นต่อ รู้สึกว่าจะมี perk โทเทมไฟอะไรสักอย่าง เครื่องนี้เสร็จแน่นอนครับทุกคน เพื่อนโดนไล่อยู่ตอนนี้ ปึ๊บ ไม่คมเลย ไม่คมเลย เสร็จหนึ่งเครื่อง แล้วเขามาไง กูฉีก ดีจ้ะ หวัสดีจ้ะติง ติงคงไม่ทำร้ายเขาใช่ไหมติง เฮ้ย วิ่งตามมาอย่างนี้ โอ้ย วิ่งติด วิ่งติดด้วยประเด็นน่ะ วิ่งติดด้วย วิ่งติดด้วยประเด็นน่ะ วิ่งติดด้วยไง โอ้โห เขาใช้โซ่แส้กุญแจมือฟาดผมนะ ผมวิ่งขึ้นชั้น2 วิ่งขึ้นแล้วก็โดดลง เป็นสเต็ปการหลอก แต่ผมน่าจะล้ม อู้เขาฟาดมาอย่างนี้ ฟาดมาอย่างนี้ มีไม้ให้เล่นไหมเนี่ยข้างในบ้านน่ะ ไม่มีเลยเหรอ โดดออกก็ได้ โอ้โห หนึ่งบาดแผลครับทุกคน หนึ่งบาดแผลนะ ผมกลับมาเล่นโซนเดิม ได้อีกหนึ่งเครื่อง กลับมาเล่น safe zone อ้าว งง งงกันทั้งนั้นแล้วกูพับไม้ใส่ คุณงงผมก็งง ตอนนี้คุณงงผมก็งง เขาเดิน moonwalk มาผมก็งงเหมือนกัน โอ้โห พังไม้ด้วย พังไม้แบบนี้ มีแต่ต้องฉีกไปเลยที่เดิม แต่ผมเปไม้ไปแล้วนะ ทุกคน เขาพังไม้ผมหรือยัง เขายังไม่พังไม้ผม ผมโดด ผมฉีก ผมโดดแล้วผมฉีกเลย แต่ผมน่าจะโดนโซ่แส้กุญแจมืออีกรอบนึง อุ้ย แล้วก็ เลี้ยวขวาไปเลี้ยวซ้ายไปรับกระสุนนะ ตอนนี้เพื่อนน่าจะได้เครื่องหนึ่งตอนผมโดนแขวน นี่ ไปแล้ว เสร็จอีกหนึ่งเครื่องครับ ได้2เครื่อง ถือว่าเป็นหน้าที่พึงพอใจ เขาไปเครื่องเสร็จแล้วนะ น่าจะเจอเพื่อนสักคนสองคน นี่เนียนตู้ เสียบเนียนตู้ มีเพื่อนวิ่งมาช่วยผมแล้วนะ เขาไล่เพื่อนเขาไม่น่ากลับมา ฮิวให้หน่อยงับ ฮิวให้หน่อยงับ คุณคิดไงผมใช้ไม้ไป2แผ่นแล้ว ผมต้องไปหากล่องอันนี้ปะ ปฐมพยาบาล ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ ฆ่าเชื้อ เอาไว้รักษาบาดแผลใจ แล้วเจอโทเทมไฟไง ฉีดวัคซีนก่อนเลย ป้องกันบาดพยัก ปั่นไฟต่อครับ เรียบร้อย เพื่อนล้มนะ เดี๋ยวเราก็ปั่นไฟไปก่อนตอนนี้ชิวๆ หนึ่งแขวนหนึ่งตะขอ เพื่อนวิ่งไปช่วยงั้นผมจะปั่นต่อนะ แทมแดมแดม รู้สึกว่าเขาจะมาเครื่องนี้นะทุกคน มาเป้าอุ้ยตกใจ มา อู้หนึ่งบาดแผลหนึ่งใจ เขาไล่คนเดิมอีกแล้ว ผมเล่น safe zone แล้วกัน ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย หลอกไฟ หลอกไฟแต่กูล้ม หลอกไฟแต่กูล้ม ทั้งที่รู้ ผมก็ยอมให้เขาตีนะ แต่ถ้าผมไม่เล่น safe หน่อย ผมอาจจะตายได้นะเกมนี้ กด skill check เอาชีวิตรอดไปก่อนครับทุกคน ช่วยเหลือคมๆไปแล้ว ไปแล้วไม่อยู่แล้วอย่าตามหนูมาเลยนะจ๊ะ ถือว่าเราเข้าใจกันได้ สวัสดีจ้ะหิวให้หน่อยค่ะ โอ้โหกลืนกินความหวัง แล้วเจอกลืนกินความหวังไงได้เวลาหาโทเทม ผมหาโทเทมให้เพื่อนก่อนนะตอนนี้ มีไหมเอ่ย โอ้อ้าวกระตุกเฉย กระตุกเฉย บ้านเล็กมีไหม ไม่มี ล้มกันรัวๆนะเพื่อนเรา แต่ตอนนี้ผมพยายามหาโทเทมให้เพื่อนอยู่นะ เฮ้ย อ๋อนึกว่าโทเทมไม่ใช่ แล้วโทเทมมันเกิดไหนบ้างวะเนี่ย ไม่มีเลย ไม่เลยงั้นผมช่วยเพื่อนเลยแล้วกัน ช่วยเพื่อนแล้วผมก็ หาโทเทมต่อ เขาเจอผมไง และตรงนี้ไม่มีอะไรเลยไงทุกคน อะไรกันครับเนี่ยอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันรู้นะว่าแกน่ะ กูโดนซอมบี้ตบก่อน แล้วทำไมผมไม่วิ่งเข้าไม้หรอ นี่กูโดนโมลี่แล้วหนึ่ง โอ้โห กระทืบซ้ำหัวแบกครับ ยำกระหม่อม ยำกระหม่อมแล้วผมตายเลยไง โอ้โห สกอร์ทุเรศทุลังมากครับทุกคน รับไม่ได้ ผมต้องไปต่อเกมที่2นะผมว่า มาอยู่กับเกมที่2แล้วนะครับทุกคนกับด่านที่มีชื่อว่าโรงเรียนประถมมิชวิชแบมแบม โอ้เราอยู่กับจิววาเลนไทน์นะตอนนี้ เราก็จะไปแบบ หาเครื่องปั่นไฟก่อนอันดับแรกเลย ที่รู้คือผมไม่รู้แมปครับทุกคน ตามเพื่อนไปก่อน อ๋ออยู่นี่ และอยู่นี่ไงเครื่องปั่นไฟ คม บอกเลยว่าคม ฆาตกรตัวอะไรเอ่ย ไม่รู้นะเราปั่นไฟชิวๆไปก่อนตอนนี้ รู้สึกว่าเหมือนจะมา เครื่องแตกไปหนึ่งเกม ใจเย็นเพื่อนใจเย็นจิว คม นี่ไม่คมอันนี้ไม่คม เพื่อนโดนตีแล้วนะเป็นหนึ่งแล้วเขาก็เปลี่ยนเป้าหมายไปไล่รีเบคก้า แล้วรีเบคก้าก็โดนตีนะครับตอนนี้ แล้ว คอเดตฮิลเสร็จนะครับตอนนี้น่าจะได้เครื่องหนึ่ง แล้วเราได้เครื่องหนึ่งไปก่อน ชิวๆ เราหาเครื่องปั่นไฟเครื่องต่อไป ตรงนี้ตรงไหนจ๊ะ นี่ตรงนี้มี3เราปั่นไฟกับคอเดต แล้วคอเดตเขาแยกออกไปเพราะ พอเพื่อนเขามาจูงตรงนี้ แต่เราไม่สนนะเราจะปั่นไฟ แล้วเขาเปลี่ยนเป้าหมายไงรู้สึกว่าตัวละครจะเป็นตัวมินวอล์ก แล้วเขากลับมาไงเขากลับมาแล้วเขาเจอผมไง เขาเจอผมนะผมทำท่าโดดแต่ผมไม่โดด แล้วเขาพังไม้ แล้วเขาก็ตีระฆังตังละคีมาแล้วเขาก็แบบไม่เห็นเพื่อนเพราะเราไม้หายไปไหนวะทุกคน แล้วผมก็พับไปก่อนแล้วตรงนี้ทางไหนผมไม่รู้ วายหวัดดีจะเต็ง หวัดดีจะเต็งแล้วโดนไปก่อนเพราะผมไม่รู้แมป ตรงนี้ที่ไหนที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า ที่นี่ที่ไหนตรงนี้มีหน้าต่าง ดีดีใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราไม่มีไม้ไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น เราไม่มีอะไรทั้งสิ้นนายจำได้เปล่า เราก็รู้จักกันมานาน ฉีกไปอีกครับทุกคนผมไม่มีอะไรเลยตอนนี้น่าจะล้มไปก่อนล้มไหมล้มแน่นี่ มาอยู่หน้าเลย โอ้โห เพื่อนโดดลงมานะเขามีวอล์กอยู่แถวนี้ เพื่อนจะรู้ไหมเอ่ยเพื่อนไม่รู้แล้วเพื่อนก็โดนไล่ คอเด็ด เราได้อีกเครื่องหนึ่งนะตอนนี้ละ3เครื่อง นะครับทุกคน ตอนนี้มีคนกำลังมาช่วยผมแล้วนะเพราะตอนนี้คอเด็ดแบบ เขาน่าจะมินวอล์กอยู่แถวนี้แหละผมว่า แบบพอเขาช่วยผมเสร็จใช่ไหมมันจะโผล่ออกมา เหมือนเป็นสัญญาณเตือนอะไรสักอย่าง มีเป้า มีเป้าไม่มี ผมคิดไปเองนะทุกคนฮิวเลยเป้าฮิวแม่งตรงนี้แหละ เราน่าจะได้อีกเครื่องหนึ่งจากคนที่ชื่อว่าจิลวาเลนไทน์นะ ใช่ไหมผมจำชื่อเขาถูกไหม ถูกทำไมจะไม่ถูกผมว่าถูกแน่ ตรงนี้มีเครื่องปั่นไฟอัพเป่า มีเครื่องปั่นไฟอัพเป่า เสียงอะไรวะ โอ้ ระฆังก็ดังเกิน ดังเกิน ตรงนี้มีไม้2แผ่นเลยเหรอ โอเคผมไม่รู้แมปครับทุกคนเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนครับ กลางแมปมีเปล่า ไม่มีหรอ มีไม่มีไม่รู้ไปช่วยเพื่อนก่อนเพราะผมหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลย ช่วยเลยงับ อ๋อชั้นใต้ดิน คุณลงไปอย่างนี้ คุณจะไม่โดนล่าใช่ไหมครับทุกคนชั้น3มีอะไรเปล่า ชั้น3มีทางตันโอ้โห ชั้น3มีทางตันไง แล้วผมไม่รู้ไงทางนี้ไปไหน อ๋อทางนี้โดดลงข้างล่าง โอเค รู้เรื่อง <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เฟสที่2คมกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย ใจเย็นนะครับเพื่อนๆผมยังไม่อยากเดสมอลเลตอนนี้ ไปไหนดี ไปไหนไม่รู้ตอนตรงนั้นโดดได้เหรอผมไปกลางแมปแล้วกัน ผมไปฝั่งตรงข้าม ตรงนี้มีอะไร ไม่มีอะไรเลย โทเทม ขอสักอย่างสองอย่างกำลังดีตรงนี้มีอะไร มีไม้ โอ้โหแล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ย ผมโดนไล่อีกผมตายแล้วนะผมดูทรง ตรงนี้อะไรมีทางตัน ไม่มีโทเทมให้ผมเลยผมจะฮิวตัวเองก็ไม่ได้เครื่องปั่นไฟกูก็หาไม่เจอผมเข้าทุกห้องแล้วนะตอนนี้ ผมจะตายแน่เลยทุกคน ไอ้บ้าฆาตกรอยู่ชั้น2แน่เลยผมว่า ผม โอ้โห โอเค ฮิวให้หน่อย ฮิวในนี้ก็ได้ ประตูอยู่นี่เหรอโอเค รู้สึกว่าผมจะวิ่งรอบแมปแล้วนะแต่ผมยังหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอนะตอนนี้ <laughs> ผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะเป็นเหมือนผมปะ เพราะว่าผมวิ่งทั่วแมปแล้วนะผมหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอเนี่ยกลับมาจุดเดิมแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะอยู่ชั้น2นะเครื่องปั่นไฟ โอเคเสร็จหมดแล้วชั้นล่างผมว่าน่าจะเหลือชั้นบน เพื่อนลม คำช้าๆเป็นสัญญาณว่า หูโตบอนอ แล้วเครื่องปั่นไฟมันไปอยู่ไหนกันหมด อาโลอาโล แล้วตรงนี้ก็เสร็จแล้วไง เฮ้ยเจอตัวเทมเอาไว้รักษาตัวเอง ถ้าผมรอดออกมาจากน้ำมือฆาตกรได้นะ เผื่อใครไม่รู้นะครับทุกคน perk ผมมันเป็น perk ฮิวตู้ perk ทางซ้ายมือครับทุกคน perk เขียวๆอะ แบบถ้าสมมติผมถอนโทเทมได้ใช่ไหม ผมก็จะสามารถเข้าไปฮิวในตู้ได้นะครับ เผื่อคนสำหรับคนไม่รู้นะ ผมก็รู้แค่นี้แหละ แล้วเพื่อนก็ล้มซึ่งกูก็ยังหาเครื่องปั่นเจอแล้ว <laughs> ทุกคนผมเจอแล้ว แล้วช่วยแบบเทรด เราจะตายกันหมดครับทุกคน เรา เหลือ อีกเครื่องหนึ่งนะ มา แล้วเขามา แล้วเขาไล่กูเขาไม่สนคอเด็ดเลยอ่ะทุกคน แล้วผมต้องไปไหนได้บ้างตรงนี้มีอะไรไม่มีอะไรเลยไม้พัง หนึ่งที โอ้แล้วเครื่องอยู่นี่เครื่องหนึ่งผมกลับ โอ้โห โอ้โหแล้วกูตายแน่นอนอย่างนี้ ผมตายแน่นอนครับอย่างนี้ไม่ต้องสืบ <laughs> เฮ้ยเขามีเมตตาเขาปล่อยผมนะทุกคน เขามีเมตตาเขาปล่อยผมแล้วเขาไปเช็คเครื่องแล้วเขาจะกลับมาแขวนผมเขาไม่มีเมตตาหรอกผมพูดไปงั้นแหละ <laughs> ผมกำลังจะตายครับ โอ้โหไปดีกว่า ไปดีกว่า ทุกคนมารุมฮิวกัน ผมจะได้รอดนะ ไปไหนอ่ะให้ผมไปไหนอ่ะ ไปละ ไม่รู้แล้วผมไปละหาตู้เลย หาตู้เลย แล้วทีนี้กูก็จะหาตู้ไม่เจออีกแล้วกูมาแล้วกูเจอบล็อกให้หน่อยครับ body block ขอ body block โอ้โหแล้วเขาวิ่งสวนกระแสทารากันอย่างนี้ <laughs> โอ้โห วิ่งผ่านเหมือนเป็นเพื่อนกัน หัวจะปวด แล้วตู้อยู่นี่ไง ถ้าผมลุกปุ๊บผมหิวตู้เลยนะเขาไม่จับผมแขวน เขาแกล้งผมวะเนี่ย เขารู้สึกว่าเครื่องปั่นไฟเครื่องหาย ผมล้มรอบที่3นะถ้าผมตายผมก็ตายไป3รอบแล้วเกมเนี่ย <laughs> เฮ้ยสาว เขาไล่อะไรใคร เขาไล่เพื่อนเราอยู่ เครื่องนี้เสร็จนี่ตรงนู้นมีเครื่องหนึ่งผมจำได้ ผมจะรอดนะเกมนี้ ผมจะรอดให้ได้ เขามีเมตตาปราณีเปล่าทุกคน ผีจะเต็ง คม ไปไหนกูไม่รู้ละมา เอาให้กูตายไปเลยมา เยี่ยม เยี่ยมไปเลยแล้วเขาก็ปล่อย เขาเล่นกับเหยื่อนะคนนี้ ผมรับไม่ได้ผมตายรอบที่4แล้ว อันนี้ผมตายรอบที่4แล้วนะถ้าผมนับถูก เขาจะไม่ให้เราปั่นไฟกันเลยอ่ะคิดเอาทุกคน เขาเล่นกับเหยื่อนะ ผมมาเกมที่2ผมก็โดนรังแกเลยอ่ะ กลับไปปั่นเครื่องเดิมครับทุกคน เพราะผมรู้อยู่เครื่องเดียว <laughs> ผมรู้อยู่เครื่องเดียวเราเลยต้องกลับไปปั่นเครื่องเดิมนะ เขาวิ่งเล่นเหมือนเพื่อนกันเลยอะ โอ้แล้วเจอกูอีกด้วย เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์นะครับ คลิปนี้มีลิง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กูไม่รู้ละกูลงชั้นล่าง เขาไล่เพื่อน มันไม่มีเครื่องอื่นจริงๆเหรอครับทุกคน เกมนี้มันควรเหลือสัก3เครื่องสิ โอ้โห จะรอดไหมวันนี้ ก็ โอ้โห ไม้จะหมดแมปแล้วมั้งเนี่ยเพื่อนเล่นกันไปหมดยัง ตรงนี้มีไม้อ๋อตรงนี้มีเครื่อง โอ้อีกเครื่องพร้อมกับทางตัน ปั่นเครื่องนี้เลยแล้วกัน รู้สึกว่าจะมีผมปั่นไฟเพียงคนเดียว ไม่มี เอาให้เสร็จครับแต่มันไม่เสร็จ เอาให้เสร็จแล้วเราจะหนีไปด้วยกันนะทุกคน เขาปั๊มแต้มแน่เลยทุกคน เฮ้ยประตูอยู่ด้านล่าง โดดลงไปเลย โอเคเขาไม่มี ผมจะบอกว่าเขามีเมตตาเขาไม่มีแล้วนะทุกคน ตายกันอยู่นี่แหละทุกคน โอ้โหโมลีด้วย หลับหูหลับตาเนียนตู้ เปิดตู้ เปิดประตู เปิดตู้แล้วเปิดประตูด้วย โอ้โหแล้วเข้านี้แบบรวดเร็ว โอ้เพื่อนแค่โทเทมไฟแล้วนะผมว่าเพื่อนจะรอดผมก็น่าจะรอดแหละเกมนี้ เขาไล่เพื่อนอยู่ไหนอะ ผมรอดแต่เพื่อนไม่น่ารอด ผมจะ body block เพื่อนได้ไหมถ้าเพื่อนโดดลงมา ข้างหน้ากูเลย วิ่งสิครับทุกคน ทุกคน เอ้ยบูลลี่ผีเกินถือว่าเขาปล่อยนะ จริงๆอ่ะเราอ่ะ แล้วอาชิเมนเด้ง อ๋อ จริงๆอ่ะเกมเนี้ยถ้าเขาจับแขวนเนี่ยผมตายไป 3-4 รอบแล้วนะทุกคน ถือว่า เหนื่อยใช้ได้เลยครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ จบเพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับอรุณสวีราตรีสวัสดิ์เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ